สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าโอกาสดีๆที่แตกต่างในเรื่องผลตอบแทนจาก Kudson Innotech เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามารู้จักกันก่อนนะคะ วันนี้ kudson Shop เนี่ยได้ตั้งอยู่ที่ Crystal Design Center หรือ CDC นะคะ อยู่บนเส้นเลียบทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ วันนี้ผู้บริหารก็คือคุณวิทิชัยนำทรัพย์เจริญนะคะ หรือคุณตี โดยท่านมีสโลแกนอยู่ว่า เมื่อเรายืนอยู่ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องพัฒนาความสามารถในการแข่งขันนะคะ อันนี้เป็นภาพการรับรางวัลในบุคคลดีเด่นแห่งปีนะคะ หรือรางวัลนาคราชประจำปี 2556 ที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าบริษัทเนี่ยมีความแตกต่างจากบริษัทอื่นอย่างไร วันนี้บริษัทขอใช้ในลักษณะว่าเป็นบริษัทนวัตกรรมใหม่ โดยนำอุตสาหกรรม 3 ชนิดเข้ารวมไว้ด้วยกันนะคะ อุตสาหกรรมแรกก็คือ SLM หรือการขายตรงแบบซิงเกิลนะคะ คนส่วนใหญ่ชอบการขายแบบซิงเกิลเนื่องจากว่าเราได้รับเงินเร็วมีกำไรดี แต่ข้อเสียของซิงเกิลก็คือ พ่อค้าหรือแม่ค้าจะต้องสต็อกของ แล้วถ้าหยุดขายรายได้ก็หยุด เราจึงนำเอาระบบของ MLM หรือธุรกิจในลักษณะเครือข่ายเข้ามาใช้ ซึ่งใน MLM เองจะมีข้อดีในแง่ของการที่ลงทุนครั้งเดียว และใช้ศักยภาพของทีมงาน ทำให้ไม่ต้องรอเงินนานนะคะ แต่ว่า MLM ในอดีตเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการขาดทุน เนื่องจากว่าต้องใช้การอบรมแล้วก็ต้องพัฒนาแนวคิดเยอะ เราจึงใช้ระบบที่ทำได้ง่ายขึ้นก็คือระบบ e-commerce เข้ามาเสริมนะคะ e-commerce เนี่ยจะช่วยประหยัดทั้งเวลาเงินและก็ลดต้นทุน อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของความรวดเร็วและทันสมัย เนื่องจากในปัจจุบันนี้ทุกคนจะใช้สื่อผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นผ่านมือถือหรือว่าทาง iPad iPhone หรือว่าโน้ตบุ๊กถูกไหมคะ แต่มีข้อเสียของ e-commerce อยู่เล็กน้อยก็คือคนไทยยังไม่คุ้นเคย ดังนั้นวันนี้ Kudson Innotech ขอคิดต่างโดยเป็นเครือข่ายค่ายแรกที่นำทั้ง 3 ระบบเข้ามารวมกันนะคะ วันนี้เนี่ยในสมการรายได้ของคนทุกคน ทุกคนจะมีรายได้หลัก แต่ทุกคนอยากมีรายได้ที่ต้องการ ดังนั้นวันนี้เราจึงหาอะไรก็ตามที่มันเป็นรายได้เสริม ถามว่าวันนี้การหารายได้เสริมเนี่ย ถ้าให้เลือกระหว่างการทำ OT กับทำธุรกิจ การทำ OT เนี่ย เมื่อทุกคนมีเวลาที่เท่ากัน ย่อมไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ ส่วนใหญ่ทุกคนจึงเริ่มหาธุรกิจเสริมนะคะ ทีนี้ในการที่เราจะทำธุรกิจสักตัวเนี่ย เราต้องมาดูก่อนว่าสินค้าที่เราจะใช้ในการที่จะดำเนินธุรกิจต้องเป็นสินค้าประเภทไหน แล้วมีช่องทางจัดจำหน่ายอย่างไรบ้าง วิธีการเลือกสินค้าสมัยนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราต้องให้ทันกระแสโลก แล้วก็ให้ทันกระแสรับกับ AEC เราจึงสามารถตรวจสอบสถิติต่างๆ ได้ว่าวันนี้ในกระแสโลกเนี่ยเขาใช้สินค้าในกลุ่มใด และผลที่ออกมาก็คือยังอยู่ในกลุ่มสุขภาพและความสวยความงาม หรือเราเรียกอีกในภาพรวมเรียกว่า anti aging นะคะ จะเห็นได้ว่าในปี 2549 เนี่ยกระแสของคลอโรฟิลมาแรงมาก แล้วพอผ่านไปในปี 2552 กลูตาไทโอนหรือกลุ่มของคนเรื่องผิวขาวเนี่ยมาแรงมาก ถามว่าถ้าณวันนั้นเราทราบว่ากระแสของกลูตาไทโอนกำลังจะมาแรง ถ้าเราดำเนินธุรกิจนับตั้งแต่ตอนช่วงที่เริ่มต้น ปัจจุบันเราก็คงมีเงินกันเป็นกอบเป็นกำถูกไหมคะ แต่ในปี 2556 หรือปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสคอลลาเจนแรงมาก แต่จากการสำรวจทั้งหลายนะคะ ในปีนี้ 2557 กระแส stemcell จะมาแรงที่สุด และอ้างอิงจากข้อมูลอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเป็น Aging Society นั่นคือสังคมไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย เนื่องจากว่าร้อยละ 21.9 ของประเทศไทย เป็นผู้สูงวัยอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นนะคะทำให้กลุ่มสินค้าที่มารองรับผู้สูงวัยกลุ่มนี้นั่นก็คือเป็นด้านการแพทย์และสุขภาพ ฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มในวัยที่มีอำนาจเงินที่เต็มที่แล้ว แต่ยังขาดในเรื่องสุขภาพ เพียงแค่เรานำสิ่งที่ดีในด้านสุขภาพไปเติมเต็มให้ท่านเหล่านั้น ท่านก็สามารถมีสุขภาพที่ยืนนานกับเราได้นะคะ อันนี้เป็นภาพให้เห็นนะคะว่าเป็นเทรนด์การเติบโตของธุรกิจแต่ละชนิดนะคะ และอีกหนึ่งกระแสที่เรามองข้ามไม่ได้นั่นคือกระแสของเกาหลี fever เกาหลี fever เนี่ยมีกระแสที่ร้อนแรง เนื่องจากว่าทำให้ผู้คนทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยอยากจะร้อยไหมเพื่อที่จะได้หน้าได้รูปทรงได้ shape แต่ทราบหรือไม่คะว่าแค่ปี 2555 มูลค่าการตลาดของการร้อยไหมยกกระชับทั้งหมดของทั้งประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ราวๆถึง 2,000 ล้านเชียวนะคะ และคาดว่ามูลค่าการตลาดในลักษณะของความสวยความงามประเภทนี้จะขยายตัวขึ้นอย่างน้อย10%ต่อปี ถ้าเกิดว่าเราสามารถแบ่ง Marketing Share จากตรงนี้ได้เนี่ย ท่านว่าเราจะเป็นผู้นำตลาดแบบไหน ทีนี้อยากให้ดูนะคะ อันนี้คือการร้อยไหมเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ต้องการยกกระชับใบหน้า ต้องการยกกระชับยกสะโพก จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้สวยแบบเจ็บตัวด้วยนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นภาพผู้ใช้จริงของธุรกิจของเรานะคะ นั่นคือ phytosc จะเห็นว่ามีทั้งทุกเพศทุกวัย และก็ทุกท่านที่ดำเนินธุรกิจเนี่ยต่างได้รับผลตอบแทนอันถ้วนหน้า มาดูกันว่าผลตอบแทนเป็นอย่างไร ผลตอบแทนของเรานะคะ เราจะจัดแบ่งกลุ่มนักธุรกิจออกเป็น 3 กลุ่ม นั่นคือลูกค้านักธุรกิจและเป็น dealer นะคะ วิธีการเริ่มต้นทำธุรกิจกับเราง่ายมากๆเลย วันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากทดลองใช้สินค้าเนี่ยก็เริ่มต้นจากเป็นลูกค้าหรือมีตำแหน่งที่เรียกว่า Silver นะคะ ซื้อสินค้า 2 แพ็ค 1 แพ็คเนี่ยราคาที่ข้างกล่องเนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 บาท เพียงคุณซื้อ 2 แพ็คคุณจะได้ซื้อในราคาสมาชิกอยู่ที่ 2,600 บาทนะคะสำหรับนักธุรกิจที่ต้องการ ที่จะสร้างธุรกิจแล้วก็ได้ซื้อกินซื้อใช้ดูแลสุขภาพตัวเองในระยะเวลาครึ่งปีเนี่ยจะเรียกว่า Gold นะคะ ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 15,600 บาท และสำหรับนักธุรกิจที่ต้องการเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทจะเรียกว่า Master Dealer ก็คือลงทุนกับบริษัท 46,000 บาท และได้สินค้าไปทั้งหมด 36 แพ็คนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซสมบูรณ์แบบ ดังนั้นเราจึงฟรีค่าสมัครนะคะ และการรักษายอดในช่วง 2 เดือนแรกเนี่ยไม่จำเป็น แต่ถ้านักธุรกิจท่านใดที่เป็นอยู่ในตำแหน่ง Silver และ Gold ต้องการอัปเกรดตำแหน่งให้สูงขึ้นเป็น Dealer สามารถอัปเกรดได้ภายใน 60 วันเท่านั้นนะคะ ผลตอบแทนจากรายได้เราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน นั่นคือโบนัสแบบจ่ายทุกวันและจ่ายทุกสิ้นเดือนนะคะ ในเรื่องของกำไรค้าปลีกอันนี้เราไม่พูดถึง ในเรื่องข้อแรกนะคะ จากผลตอบแทนแบบรายวันนั่นคือค่าแนะนำ ค่าแนะนำเนี่ยจะจัดแบ่งผลตอบแทนให้ตามลักษณะการเป็นหุ้นส่วนกับเรา นั่นคือถ้าเกิดคุณเป็นนักธุรกิจแบบ Silver คุณแนะนำ Silver คุณจะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 600 คุณแนะนำที่ระดับ Gold จะได้ค่าแนะนำ 2,000 เมื่อแนะนำระดับ MD จะได้ 3,600 จากนั้นเมื่อคุณเป็น Gold นะคะ คุณจะได้ค่าแนะนำ Silver 600 เท่ากัน แต่เมื่อคุณเป็น Gold และแนะนำ Gold คุณจะขยับจาก 2,000 เป็น 4,000 นะคะ แต่เมื่อคุณแนะนำหุ้นส่วนบริษัทคุณจะได้ถึง 8,000 ค่ะ และตำแหน่งสุดท้ายนั่นก็คือตำแหน่งหุ้นส่วนกับบริษัทนะคะ เมื่อคุณแนะนำ Silver ได้ 600 แนะนำ Gold ได้ 4,000 แต่แนะนำหุ้นส่วนด้วยกันได้ถึง 12,000 บาททีเดียว อันนี้เป็นตารางสรุปรายได้เปรียบเทียบรายได้นะคะ วิธีการคำนวณโบนัสเราจะจ่ายทันทีเป็นวินาทีทันทีที่คุณคีย์สมัครคนใหม่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เงินจะเข้าเป็นเหรียญ e-wallet เข้าที่บัญชีของคุณในทันทีนะคะ ทีนี้จะเกิดส่วนต่างในค่าแนะนำกรณีที่ตัวคุณเป็น MD แต่ว่าสายงานของคุณที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นผู้บริโภคหรือ Silver เมื่อเขาไปแนะนำระดับ Silver ด้วยกันเขาจะได้ 600 เขาแนะนำระดับ Gold เขาจะได้ 2,000 เมื่อเขาแนะนำระดับหุ้นส่วนหรือ MD เขาจะได้ 3,600 รวมแล้วเขาจะได้รับค่าแนะนำอยู่ที่ 6,200 บาท แต่อย่าลืมนะคะว่า ถ้าตำแหน่งของ MD แนะนำ Gold เนี่ยจะได้เพิ่มเป็น 4,000 ดังนั้นเกิดส่วนต่าง 2,000 บาท 2,000 บาทนี้จะส่งถึง MD ตามสายงานการแนะนำนะคะ และเมื่อ Silver เขาแนะนำ MD เขาจะได้เพียง 3,600 แต่ MD แนะนำ MD จะได้ 12,000 เกิดส่วนต่างอีก 8,400 บาท ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์ของ บุคคลที่ท่านชวนเข้ามาเนี่ยควรสนับสนุนให้เขาเป็น MD โดยสมบูรณ์นะคะ รายได้ข้อที่ 2 คือจากการจับคู่ที่นี่วิธีการจับคู่คิดง่ายๆอยู่ที่ 46 PV นับเป็น 1 คู่หรือเราคำนวณง่ายๆก็คือมี 2 กล่องซ้ายและ 2 กล่องขวานะคะ ดังนั้นถ้าคุณมีโกอยู่ข้างหนึ่งข้างซ้าย 1 คนข้างขวา 1 คนคุณจะจับได้ 6 คู่ และถ้าคุณแนะนำ MD มาข้างละ 1 คนคุณจะจับได้ 18 คู่ วิธีการคำนวณนะคะ โบนัสการจับคู่เนี่ยจะคำนวณทุกๆเที่ยงคืนของวันนั้น และคะแนนที่ถูกคำนวณไปแล้วเนี่ยคะแนนคงเหลือจะถูกเก็บไว้เพื่อคำนวณในวันเที่ยงคืนถัดไปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ รายได้จากการจับคู่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับแต่ละตำแหน่ง ถ้าเขาเป็นแค่ผู้บริโภคหรือเป็น Silver เนี่ยเขามีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดไม่เกิน 5,000 บาทต่อวันนะคะ สูงสุดก็คือไม่เกินวันละ 40 คู่ ถ้าเขาเป็นตำแหน่งโกเขามีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดต่อวันอยู่ที่ 40,000 บาท แต่ถ้าคนไหนเป็นอยู่ที่หุ้นส่วนบริษัทหรือ MD จะไม่มีจำกัดรายได้นะคะ โดยกำหนดเพียงคู่ที่ 1-30 รับไปคู่ละ 340 บาท และคู่ที่ 31 เป็นต้นไปคู่ละ 145 จ่ายไม่จำกัด มาเปรียบเทียบดูนะคะว่าอย่างไร สมมุติว่า ท่านคำนวณรายได้จากการจับคู่ในวันนั้นเนี่ยท่านมีสิทธิ์รับรายได้สูงถึง 100,000 บาท แต่ถ้าท่านยังอยู่ที่ตำแหน่ง S เนี่ยท่านมีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดเพียง 5,000 บาท ดังนั้นเท่ากับว่า ในวันนั้นหลังเที่ยงคืนท่านจะทำเงินหายถึง 95,000 บาท เมื่อท่านอยู่ที่ตำแหน่งโกเนี่ยท่านมีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดแค่ 40,000 เท่ากับว่าหลังเที่ยงคืนวันนั้นท่านจะทำเงินหาย 60,000 บาท แต่ความคุ้มค่านะคะ เมื่อท่านอยู่ที่ตำแหน่ง MD ท่านไม่ต้องกังวลใจเลย ท่านมีรายได้จากการจับคู่เท่าไหร่มาเท่าไหร่ท่านก็รับเท่านั้นนะคะ และส่วนข้อแตกต่างอีกหนึ่งข้อที่สำคัญนั่นคือค่าคีย์ใบสมัคร ค่าคีย์ใบสมัครอันนี้เป็น privilege เฉพาะสำหรับคนที่เป็น MD เท่านั้นนะคะ ในการที่เราทำธุรกรรมทางออนไลน์เนี่ยจะต้องเกิดการคีย์การสั่งซื้อเข้าไปในระบบ ทุกๆการสั่งซื้อเนี่ยบริษัทเขาคิดค่าเสียเวลาในการที่จะคีย์ออเดอร์เข้าไป โดยเมื่อเราคีย์คำสั่งซื้อ เป็นระดับ Silver หรือ 2 กล่อง บริษัทให้ค่าคีย์ 80 บาท เมื่อเราคีย์ 12 กล่องให้ค่าคีย์ 500 บาท และเมื่อเราคีย์ 36 กล่องให้ค่าเสียเวลาขั้นอีก 1,500 บาทค่ะ วิธีการคำนวณรายได้นะคะ ทั้ง 3 ข้อเนี่ยบริษัทเขาจะคิดรวมเป็น 100% แต่บริษัทจะจ่ายออกให้ท่านเบิกโอนถอนได้ทันทีอยู่ที่ 80% นะคะ อีก 20% บริษัทขอกันเอาไว้เพื่อใช้จ่ายในการรักษายอดหรือช้อปปิ้งกับบริษัทในอนาคตนะคะ ใน 20% ตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าท่านมีสายงานที่อยู่ห่างไกลนะคะ ท่านสามารถให้บริษัทเป็นผู้จัดส่ง บริษัทจะตัดค่าจัดส่งจาก 20% ของท่าน ไปเป็นจำนวนเงินเพียง 105 บาท ไม่ขึ้นกับจำนวนการขนส่งนะคะ ต่อมา ในการเข้าสู่แผนการรักษายอดเนี่ยจะเข้าสู่แผนรายเดือนนะคะ เมื่อทุกท่าน มีรายได้ใน 20% นี้เยอะเนี่ยท่านสามารถนำค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้เนี่ยมาเป็นการรักษายอดล่วงหน้าได้สูงสุด 6 เดือน การรักษายอดของท่านเนี่ยจะอยู่ในเรทอยู่ที่ 1,600 ถึง 3,200 บาทเท่านั้นนะคะ และเมื่อทุกคนมีการรักษายอดจะเข้าสู่แผนรายเดือนหรือแผน B นั่นเอง แผน B จะเป็นแผน Uni Level 50% นะคะ รวมสูงสุด 10 ชั้น จากการรักษายอดใต้สายงานที่คุณแนะนำตรงนะคะ โดยการคำนวณแผนนี้จะสรุปยอดทุกสิ้นเดือน มีเงื่อนไขง่ายๆค่ะ ถ้าวันนี้ท่านมีการแนะนำคนซ้าย 1 คนขวา 1 คน ท่านมีสิทธิ์รับรายได้ 3 ชั้นลึก ท่านแนะนำ2คนซ้าย 2 คนขวาท่านรับได้ 6 ชั้น แต่เมื่อท่านแนะนำ3คนซ้าย 3 คนขวาท่านมีสิทธิ์รับได้ครบเต็มที่ 10 ชั้นลึก ในแต่ละชั้นนะคะ เมื่อทุกคนตามเงื่อนไขเดียวกันคือแนะนำ3คนซ้าย 3 คนขวา ทุกคนจะเริ่มต้นในชั้นแรกที่ 6 คน มีสิทธิ์รับรายได้จากการรักษายอดของทีมงานของท่านอยู่ที่ 2% และเมื่อแต่ละชั้นดำเนินตรงไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ที่บริษัทจ่ายคืนให้กับท่านเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ท่านลงไปช่วยงานในชั้นลึกนะคะ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ roll up การ roll up หมายถึงการที่ทีมงานของท่านสมมติว่าท่านสปอนเซอร์คนเข้ามาอยู่ในชั้นหลานก็คือชั้นที่ 4 แต่เนื่องจากในเดือนนั้นเขาลืมรักษายอด คนภายใต้องค์กรเขาทั้งหมดที่เกิดการรักษายอด ซึ่งเดิมจะต้องเป็นชั้น 5 ของท่านจะขยับเข้ามาเป็นชั้นที่ 4 ดังนั้นเมื่อนำมาคำนวณแล้วเนี่ยจะเท่ากับว่าใน 10 ชั้นของท่านจะเต็มอยู่เสมอนะคะ เรามายกตัวอย่างดูกันว่าจะได้ค่าใช้จ่าย รายได้รายเดือนอย่างไรบ้าง เรายกตัวอย่างกันที่ชั้นที่ 6 นะคะ จะเห็นว่ามีจำนวนคนในชั้น 6 จะอยู่ที่ประมาณ 46,000 กว่าคน และมีรายได้เปอร์เซ็นต์จากการรักษายอดที่เราจะได้เนี่ยอยู่ที่ 5% สมมุติว่าเราตีต่ำๆนะคะ แค่ 25% เนี่ยก็คือประมาณ 10,000 ท่าน รักษายอดเราได้ค่ารักษายอดตรงนี้ 5% เมื่อคุณคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเป็นเหรียญ KC คูณด้วย 35 บาท เท่ากับว่าท่านจะมีรายได้ในข้อนี้ 700,000 บาทนะคะ และในชั้นที่ 7 เมื่อท่านมีจำนวนคนถึงเกือบ 280,000 คน เราตีว่า 50% สักประมาณ 100,000 คน รักษายอดนะคะ ท่านจะมีรายได้ในเดือนนั้นถึง 7 ล้านบาททีเดียว ทีนี้มาสรุปกันว่าวิธีการสมัครเพื่อเป็นนักธุรกิจกับเราทำอย่างไรบ้าง เบื้องต้นนะคะ ท่านก็ชำระเงินค่าสินค้าให้กับผู้แนะนำ ผู้แนะนำจะนำเงินค่าสินค้าของท่านไปแลกเป็นเหรียญ KC และให้บุคคลที่อยู่ในตำแหน่ง MD นะคะ เป็นผู้คีย์ออเดอร์เข้าไป หลังจากนั้นท่านก็รอรับสินค้าง่ายๆ ใช่ไหมคะ มาดูวิธีการเริ่มต้นง่ายๆนะคะ ถ้าท่านเป็น MD หรือเป็นตำแหน่งหุ้นส่วนของบริษัท ท่านเพียงแนะนำตำแหน่ง Silver ซ้าย 1 คนขวา 1 คน ท่านจะได้ค่าแนะนำกลับไปท่านละ 600 บาท และยังได้ค่าคีย์ต่อคนอีก 80 บาท แต่อย่าลืมนะคะ เกิดการจับคู่ได้ 1 คู่ ท่านจะได้ค่าบริหารทีม 1 คู่อยู่ที่ 340 รวมแล้วท่านจะได้รับโบนัส 1,600 บาท เมื่อท่านแนะนำในระดับโกหรือ 12 กล่องนะคะ ซ้าย 1 ท่านขวา 1 ท่าน ท่านจะได้ค่าแนะนำกลับไปท่านละ 4,000 บาท และได้ค่าคีย์ต่อท่านท่านละ 500 บาท และได้จับคู่อีก 6 คู่นะคะ จะคิดออกมาเป็นค่าบริหารทีม 2,000 บาท รวมแล้วท่านได้รับโบนัส 11,000 บาท แต่ที่สำคัญที่สุด ถ้าท่านต้องการขยายอย่างรวดเร็ว ให้ท่านแนะนำเป็น MD ด้วยกันนะคะ ซ้าย 1 ท่าน ขวา 1 ท่าน ท่านจะได้ค่าแนะนำต่อท่านกลับไปอยู่ที่ 12,000 บาท ได้ค่าคีย์อีกท่านละ 1,500 บาท และได้จับคู่อีก 16 คู่ จะได้ค่าบริหารทีมทั้งหมดอีก 6,000 รวมแล้วรับโบนัสสูงถึง 33,000 บาททีเดียว มาดูกันนะคะว่า บริษัท kudson เนี่ยเปิดทำการมาตั้งแต่เดือนตุลาคม ภายในเดือนเดียวนะคะ บริษัทมี 20 อันดับรายได้สูงสุดเนี่ยเริ่มต้นอยากให้ท่านสังเกตดูว่าหน้าตาของบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่บุคคลที่ อยู่ในเครือข่ายกันมาก่อน เท่ากับว่าวันนี้พิสูจน์ให้ท่านเห็นแล้วว่าคนที่สำเร็จไม่จำเป็นต้องเป็นคนเครือข่ายนะคะ และนี่ เป็น 1 และเบอร์ 2 นะคะ ที่สามารถ นำรายได้รวมได้ทะลุ 1 ล้านบาทในระยะเวลาเพียง 108 วันนะคะ ที่วันนี้เราทุกคนสามารถทำได้เนื่องจากว่ามีระบบรองรับนะคะ แต่เบื้องต้นแล้วในเรื่องของความสำเร็จหรือ แผนการตลาดวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับในเรื่องของวิธีการนำพาสู่ความสำเร็จขอให้ติดต่อจากผู้ที่แนะนำท่านมาอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ